สวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยครับ ก็อยู่ผมแล้วนะครับ เอกนะ วันนี้มารีวิวในส่วนของสกิน Butterfly นะครับ นี่นะ ก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยได้ในส่วนของ Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบสี่ ของประเทศไทยนะครับ ส่วนนี้ก็เผื่อใครสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือ Popcat เวอร์ชัน ROV นะครับ ก็ ไปกดกันได้ ไปช่วยๆกัน
ระวังคมดาบของข้าไว้
ระวังคมดาบของข้าไว้ เป็นในส่วนสกินของ Butterfly นะครับ Dangerous Affair นะ ก็ส่วนตัวมองว่าก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีในส่วนของชุดแต่งด้วยนะ ชุดเสริมครับ เวลาเรา pre-register หรือเราซื้อล่วงหน้าเราก็จะได้มานะครับ เป็นสีเขียวน้ำทะเล เรียกว่ามรกตได้ไหม Cool World Dance Cool Dance สีเนี้ยนะ
Butterfly พร้อมแล้ว
Butterfly พร้อมแล้ว แต่ผมจะถอดไปนะ เพราะว่ามันจะไม่สีชมพู มันจะไม่เข้ากับธีม
ระวังคมดาบของข้าไว้
แห่งความรักนะ อ่า ก็เดี๋ยวไปดูเกมเกมกันเลยดีกว่าเลยกูดูส่วนนี้รูป splash art นะ ไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ นะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมไม่เข้าอีกแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
น่าจะยัง อืม
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
Shut down.
ใช่ อันติมาไวไป
An ally has been defeated.
เลิกแจก
คาป้อมเลยเหรอพี่
จะดีมาก การกลาง
ฝากดูแลป้อมด้วย
มัน nerf ไป แล
Your team has destroyed a tower.
้วรอบนึงอ่ะ ไม่ใช่มันไม่ nerf เข้าใจปะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของ
An enemy has been defeated.
เราถูกโจมตี
คนคิดว่าผมจะฆ่าไวโอเลยปะ
Your tower has been destroyed. Onslaught. Double kill.
สวย
เฮ้ย
อืม
Dragon has been defeated.
อืม
เจ็บไหมล่ะ ห้ามลังเล
เอ็นดอร์ตอนนี้สู้ยากครับ ฝั่งเราเป็น carry สอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ็นดอร์สู้อีลินไม่ได้นะ สู้ยากมาก สู้อีลินยากมาก ตัดเลือด สไลด์แล้ว ผมโดนล็อก
Dominating. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
Nice assist.
ไปทุกคน เมื่อกี้ผมโดนเลเตอร์จับก่อนนะครับ เขาจับเร็วไป เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเราจะออกกันเวทนะ จะมาเคาน์เตอร์เลเตอร์ อืม อีลิน ยับ
An ally has been defeated.
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ฝืนนั่น นะ
Your team has destroyed a tower.
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
Slayer has been defeated.
ผมต้องเอาเลสนะ งั้นสู้มันไม่ได้ ยาก
Dragon and Slayer have evolved.
เจ็บไหมล่ะ
ตาเกิดนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ต้องการกำลังเสริม
อยากฆ่าคนดัง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
การมีชีวิตที่ดีสำคัญ
An ally has been defeated.
ลึกไป มันโดดไปนู่นแล้วครับ ผมต้องเดินอ้อม มากลาง
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ถอย
Shut down. An ally has been defeated.
เอ้า อ๋อ
Enemy double kill.
อะไรของเอง
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ท้อว่ะ
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
เบื่อมากๆ
ห้ามลังเล
อ่อนเหลือเกินอ๋อได้เร็วไหมเอาออกรองเท้านี้นะไม่ดีครับโดนด่าพ่อได้นะอันนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
Let the ball
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ถอย
น่าจะล่างหรือเปล่าคลิปล่างชนใช่
An enemy has been defeated.
ฟิกเกอร์
Your tower has been destroyed.
อ๋อมันดันบ้านอะ
ป้อมในของ เราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สวย
Your team has destroyed a tower.
ดันต่อก็ได้นะ
Your tower has been destroyed.
Enemy dominating. Your team has destroyed a tower. Shut down.
อื มแบบบลูทูธ
An ally has been defeated. Double kill.
ห้ามลังเล
Dark Slayer
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นี่เนี่ยบ้านแกดิ เปลี่ยนรองเท้าซะ แต่ผมชอบเสียง Butterfly ตอนขำนะ ดูมั่นใจมาก รวม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
รวม
รวมตัว
การวิ่งหนีไม่ช่วย
Infinite Slayer has appeared.
แก้ปัญหาอะไร
Prepare for the final battle.
โจมตี Dark Slayer
ตีอยู่เนี่ย ไปโซน
Infinite Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวย
You have been defeated.
อีลิน หน้าแพ้หน้าฝั่งตรงข้ามจะแพ้แล้ว
Been defeated.
ชนะแล้วกัน สวย
An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
โหดเกิน
Aced.
จบเกมเป็นที่สวยงามสำหรับตานี้ครับ ไปวับใส่เขาด้วย ถ้า offlane เปลี่ยนรองเท้าช่วงต้นเกมมันจะเล่นง่ายกว่านี้ครับ เขาจะ slow แล้วเขาอย่างน้อยเขาจะมีโอกาสเดินซ้ายขวานิดหน่อย คือถ้าสองมันล็อกแบบมันเวลาอยู่ใกล้ๆมันจะล็อกครับ หมายถึงลอเรียวอะ skill ที่มันเป็น funnel อะเวลาสไลด์อะแต่ท่าหนึ่งมันต้องเล็ง คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็ เอ็ม พี ได้แก่
ระวังคมดาบของข้าไว้
ระวังคมดาบของข้าไว้ Butterfly คนนี้นั่นเองนะครับ ก็กดไลค์ให้เขา เขาก็เล่นกันดีอยู่ อืม ถึงแม้จะทำให้รูปแบบเกมหวาดเสียวก็เถอะ คร่าวๆก็ประมาณนี้กัน
โอ้ เลือกได้ดี
เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Dangerous Affair นะครับ Affair Affair อืม ออกเสียงสำเนียงก็ถูกคนภาษาอังกฤษ ก็ใคร pre-register หรือซื้อล่วงหน้ามีในส่วนของชิ้นส่วนนี้เลยนะเผื่อใครอยากใส่
บัตเตอร์ฟลายพร้อมแล้ว
เท่ๆสำหรับใครรักสีเขียว บลูฮาวายน้อง นะครับก็เป็นสีเขียวแบบ เขียวอ่อน เขียวมรกตนะ ก็มีสีน้ำเงินแซมเข้ามาเผื่อใครสนใจก็จัดได้ ส่วนตัวผมซื้อเพราะว่า
ระวังคมดาบของข้าไว้
พอเรารีวิว Valor Pass นะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปต่อมานั้นก็ฝากติดตามนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จากไปด้วยรูป splash art ของนางนะ ไป คลิปต่อไปน่าจะเป็นอาเลนไม่ก็ Marja แหละ จ้านี่